สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผม วันนี้เราพาน้องมุกมาเล่นน้ำมูลแล้วนะครับผม ถึงแล้วนะครับผม เราก็พาน้องมุกมาถึงแล้วนะครับผม เราไปเล่นเรือเขานะครับผมเพราะว่าฝั่งทางโน้นมีเรือนะครับผม อ่ะมุดลง มุดลงเลยวิ่งมาเลยนะครับผมวันนี้วิ่งมาเลยนะครับผม น้องมุกวิ่งมาเลยนะครับผม รีบนะครับผม กลัวไม่ ลมพัดดากถอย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  ถอยถอย ถอยมุกถอย ถอย จะขึ้นมานะครับผมจะขึ้นมาอ่า ทางโขดหินนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม อ่ะมุดลง ถอยเลย โอ้ยเล่นน้ำ มาร้อนๆนะครับผมมาลงเล่นน้ำนะครับผม โอ้ คัน สงสัยจะถูกขอบปูนนะครับผมถูกขอบปูนนะครับ ฝั่งทางนี้น่าจะไม่มีเรือนะครับผมเพราะว่าไม่มีโซ่เรือนะ สงสัยเขาไม่ได้เอาเอาเรือมาผูกฝั่งนี้นะครับ โน่นจะเป็นเรือนะครับผม โอ้ตกใจเสียงเรือกระทบกัน ต้องพาพ่อควานวิ่งมาอย่าง หนักหน่วงนะครับผม พอแล้วนะ นอนลงรับลง คันนะครับผม ดู คันนะตูดนะครับผม มาขึ้นมาถ้าขึ้นมาไปชูต้นไม้ปั๊บปั๊บ บนสูงตักบนสูงบน ตักบนสูงบน เออ ตักบนสูงบน สูงบน สูง โอ้กระเด็นมาถอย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 มาถอยมาถอย มามามาถอยมา มาเบ็ดมาเดินเดินขึ้นไตมาแล้วนะครับผมไต ขอบปูนมามามา มา มา เฮ้ยไอ้ มานี่มา มา มา ไม่ไม่ขึ้นทางนู้นนะขึ้นไตมาเลยนะครับผมน้องมุกมามา มามา นี่นะครับ มามามาจับดึงโซ่เออดึงเชือกมาเอง จับดึงเชือกมาเองเลย อ่านี่เลย กินใบยะลาบ ยักษ์นะครับผม ดูเดินครับ ดูเดินเดินข้างล่างนะไม่เดินหรือจะเดินข้างบน อุ้ยกลาลงไหมกลาลงไหมกลาลงไหมอุ้ยอุ้ยแค่นี้ก็ทำลีลานะครับผม บายเออ เฮ้ยไปเออ เออ เนี่ยไอ้เฮ้ย เนี่ยไอ้ตีหาง เดินมา มาทางนี้มามามา มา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  เอามาปลูกไว้กินต้นไมยราบนะครับผม เอาเรามาปลูกกินต้นไมยราบยักษ์อยู่แถวๆนี้นะครับผม มามานี่มา ดูต้นไม้ ดูต้นไม้ก่อน อ่าอาจจะลามน้องไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ จะลามน้องมุกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว ไปรับน้องตีตีนะครับผมกลับจากโรงเรียนก่อนนะครับผม นี่นะครับผม คัน คันหนักหน่วงเลยนะครับผม เออ ไอ้เออ เห็นไหมเสียไหม เห็นไหม นี่นะครับ ขัดหนักมากน้องมุกขัดหนัก นะครับผม ขัดหนักมากเลยเนาะ เต็มที่เลยนะครับผม ก็ปล่อยให้น้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันมาเจอกันอีกทีนะครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับผม สวัสดีครับนี่ครับผมก็ปล่อยให้น้องมุก อ่า กินหญ้านะครับผมกินอ่าต้นไม้ยะลาบยักษ์นะครับผม ให้น้องมุกเล็มกินนะครับผมอ่า กินเล่นนะครับผม ให้เล่นขี้โคลนด้วยนะครับผม หลังจากถูต้นไม้มาก็จะมาอ่า ปล่อยให้น้องมุกเล่นอ่าขี้โคลนนะครับผมเล่นขี้โคลนกินต้นอ่าไม้ยราบยักษ์นะครับผม ตามอัธยาศัยนะครับผม เดี๋ยวก็จะได้เวลาลงเล่นน้ำแล้วนะครับผม ก็จะได้ลงอ่า เวลาลงเล่นน้ำแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม น้องมุกก็จะอยู่ไกลหน่อยนะครับ นู่นเลยนะครับผม พยายามเล่นขี้ตมนะครับผมเล่นโคลนนะครับผมสปาผิวนะครับผมวันนี้ก็จะให้น้องมาสปาผิวนะครับผม มาดูอ่ะ ต้นที่พ่อควาน อ่าล่ามน้องอ่าล่ามน้องมุกไว้นะครับผม ว่าต้นใหญ่ขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม นี่นะครับผม ต้นแค่นี้นะครับผม ต้นแค่นี้นะครับผมเอาน้องมุกอยู่นะครับผม นี่นะครับ ต้นแค่นี้นะครับผม ต้นพันพันอ่าต้นนี้รอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ไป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 อยู่ต้นนู้นอีกรอบหนึ่งนะครับผม นู่นนะครับผมต้นนู้นนะครับผม ไม่ใช่ว่าน้องมุกไม่ดื้อนะครับผมน้องมุกดื้อนะครับผมอ่าเล่นโซ่นะครับผม แต่พ่อควานอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็จะพยายามห้ามนะครับผมก็ จะห้ามไว้นะครับผมปรามไว้นะครับผมถ้าน้องเล่นก็จะปรามนะครับถ้า อ่าน้องมุกนะครับผมถ้าพ่อควานไม่อยู่นะครับผมก็จะ ดึงขึ้นมาเล่นเลยนะครับผม ก็จะดึงเลยนะครับผมเอาโซ่ขึ้นตัวนะครับ ดึงเลยนะครับผม นู่นนะครับผมเล่นที่โคลนอยู่นู่นนะครับ ที่โคลนมีแต่ไม่เล่นนะครับผมไม่ค่อยเล่นนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในอ่า อี พี ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ